ฆาตกรจากท้องทะเลสึนามิ ย้อนกลับไปวันที่ 26 ธันวาคม 2547 จุดเริ่มต้นการสังหารหมู่โดยฆาตกรจากธรรมชาติ เริ่มขึ้นเมื่อเวลา 7:58 น.ตามเวลาประเทศไทย ได้เกิดการยุบตัวของเปลือกโลกบริเวณใต้มหาสมุทรอินเดีย ส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเลที่มีความรุนแรงแมกนิจูดสูงสุดถึง 9.2 และมันก็ได้ให้กำเนิดฆาตกรโหด นามว่าสึนามิ คลื่นยักษ์สูง 30 เมตร โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย และเคลื่อนตัวด้วยความเร็วไม่ถึง 1 ชั่วโมง มันก็ได้พัดเข้าสู่แนวชายฝั่งที่อยู่บริเวณโดยรอบมหาสมุทรอินเดียถึง 15 ประเทศ ความสูงใหญ่และความเร็วของมันสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้ทุกชายฝั่งที่มันไปถึง พังทลายบ้านเมือง ข้าวของ และฆ่าชีวิตผู้คนเป็นจำนวนมาก ประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างถึง 6 จังหวัดในภาคใต้ ได้แก่ภูเก็ต พังงา ระนอง กระบี่ ตรัง และสตูล เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 5,400 คน บาดเจ็บกว่า 8,000 คน และสูญหายอีกจำนวนมาก ทั้งบ้านเรือน โรงแรม รีสอร์ท ร้านค้า ยานพาหนะ ตลอดจนระบบสาธารณูปโภคต่างๆ อาทิไฟฟ้า ประปา โทรศัพท์ ถนน รวมถึงทรัพย์สินส่วนตัวของนักท่องเที่ยว ต่างได้รับความเสียหายอย่างหนัก เป็นมูลค่ารวมกว่าพันล้านบาท และตามมาด้วยความเสียหายด้านเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวครั้งใหญ่ของประเทศไทย ตลอดเวลา 10 นาทีที่แผ่นดินไหว นั่นคือช่วงเวลาแห่งฝันร้ายของคนทั่วโลก ในเวลาเพียง 10 นาที ที่สึนามิเข้าซัดชายฝั่ง ก็สามารถสร้างยอดผู้เสียชีวิต บาดเจ็บ และสูญหายจากประเทศที่ได้รับผลกระทบมากถึงกว่า 280,000 คน นับเป็นหนึ่งในภัยพิบัติทางธรรมชาติ ครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก และประเทศที่ได้รับความเสียหายมากที่สุด ได้แก่ประเทศอินโดนีเซีย รองลงมาคือประเทศศรีลังกา ประเทศอินเดีย และประเทศไทย ตามลำดับ สำหรับประเทศไทย ทันทีที่เกิดเหตุ และมีการกระจายข่าวไปทั่วประเทศ ประชาชนคนไทยทุกหย่อมย่าต่างก็ไม่นิ่งเฉย และพร้อมใจกันหยิบยื่นความช่วยเหลือไปยัง 6 จังหวัดภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน ดารา หน่วยงานราชการ ต่างไม่ทอดทิ้งเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แม้ไม่สามารถกอบกู้ชีวิตผู้คนได้ทั้งหมด ไม่สามารถทดแทนสิ่งที่สูญเสียไปได้ แต่อย่างน้อยในภาพฝันร้ายนี้ก็ยังมีภาพแห่งความสามัคคี ภาพแห่งการแบ่งปันน้ำใจ กำลังใจเกิดขึ้นให้ได้เห็น และหลังเหตุการณ์นี้ทั่วทั้งโลกต่างก็ให้ความสำคัญในมาตรการการป้องกันภัยจากแผ่นดินไหวและสึนามิเป็นอย่างมาก เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนสำคัญในการหาทางรับมือในอนาคต หลักฐานที่ยืนยันว่ามันยังคงฝังลึกในจิตใจผู้คนทั่วโลก คือยังมีการจัดประชุมการรับมือสึนามิในหลาย ๆ ประเทศเรื่อยมา มีการจัดงานรำลึกเหตุการณ์ในปี 2547 ในหลาย ๆ พื้นที่ทุก ๆ ปี มีการสร้างพิพิธภัณฑ์สึนามิเพื่อศึกษาและเตือนใจ แม้จะเป็นโชคดีของมนุษย์ที่ไม่เคยหยุดพัฒนาวิทยาการและเทคโนโลยี สามารถช่วยชีวิตผู้คนได้มากมาย สามารถวางแผนรับมือเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ภัยธรรมชาติก็ยังคงร้ายกาจกว่าสิ่งมีชีวิตใด ๆ สึนามิยังคงเกิดขึ้นอีกหลายต่อหลายครั้งในหลายปีมานี้ ยังคงมีการสูญเสียเกิดขึ้นไม่มากก็น้อยในหลายพื้นที่เสมอ แม้จะมีมาตรการป้องกันดีแค่ไหน มันก็ยังคงเป็นฆาตกรไร้หัวใจ ที่สร้างความเสียหายได้มากที่สุดตลอดมา